<laughs> เอ๊ะเสียงอะไรวะเนี่ยในงานแต่ง อื้อหือ แล้วกูเป็น กูไม่ใช่แขกงานนี่หว่า ไม่ใช่แขกในงานจะเสือกมาดู ช่างเถอะกูอยากดู เฮ้ย อุ้ย เสียงอะไรวะ หืม อะไรวะ หีบสวัสดิ์อวยพรโอ้โห เฉพาะคนในงานสินะ อืม เออได้ยินว่ามันมีป่วนงานแต่งที่ด้วยนี่หว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่ป่วนกูไม่ป่วน ดูจากแต่ละคนแล้วน่าจะมือหนักทั้งนั้นเลย อะไรวะ อืมอืม ถ้าทางจะเป็นงานแต่งงบน้อย ดูจากราชรถแล้ว อะไรเนี่ยโอ้ เอ็น พี ซี ยังเชียร์ เชตเต้ เอ็น พี ซี ยังเชียร์ อืม พี่ชอ ไปสิ้นสุดที่ไหนวะ อืมอืม เจอและเสียงเพลงปริศนา เพลงมันพิลึกจังวะ อืม อืม ไปสิ้นสุดที่ไหนวะ โรงเตี๊ยมเหรอ เฮ้ยอะไร เหมือนจะเห็นคนเปิดแดง เอาไม่ใช่หรือเปล่าวะ โอ้ มันไปสิ้นสุดที่ไหนวะ มาแล้วมาแล้ว ไอ้สัตว์ โอ้ยหืมตัวเบาหมด ไอ้ที่เนี่ยเหรอ ที่ไหน ลงเตรียมหรอ เออที่นี่จริงๆเลยเว้ย บ้า บ้าเปล่าวะ ไอ้เสือเอ้ย กูมาของกูดีๆมันก็ยังจะมาตีกูอยู่ได้ อืม สิ้นสุดที่นี่จริงนะ โรงเตี๊ยม แถวนี้เหรอ เอ๊ะหรือเปล่าวะ เจ้าสาวไม่เข้า <laughs> อะไรวะ อืม เอา งานแต่งใครวะ วับหายเลย แม่งโต๊ะจีนเกรียนวะ เฮ้ยไออีโลอีที่อีโลมันตีกูนี่หว่า อืม <laughs> มาส่องงานแต่งเอ้ยกูเข้าได้ปะวะ เอ็น พี ซี เหรอ โต๊ะงานเลี้ยง เอ็น พี ซี เลี้ยงโต๊ะงานเลี้ยง เฮ้ยเอาเข้าได้ว่ะ เฮ้ย ทำไมโต๊ะงานเลี้ยงเป็นงี้วะ นี่แค่ เอ็น พี ซี บางโต๊ะ เอ็น พี ซี พังโต๊ะจีน ชิโนบิ อ่าอ่า พวกโดน ไอ้ยจะทำกู ไหนดูโต๊ะจีนดิ อะไรวะเนี่ย มันขี้เลยวะอุ้ยโอ้โอ้ย โอ้โห ยายา อุ้ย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 ตายตายเอาไม่ตายไม่ตาย ไอ้ โอ้กูมาตั้งไกลกูยังโดน โอ้ อืม โอ้โห อุปสรรค อ้าวโต๊ะ โต๊ะจีนมึง พัง ไหนดูดิ โอ้โหมึงนั่งอะไรวะเนี่ย ไอ้ ไหนดูคือสั่งของเราดิมีอะไร ชุดอะไร โอ้โห นมสลัดนมสลัดบัลลักรุ่มถุยไม่ใช่ กูไม่รู้กูไม่เกี่ยวกูแค่มาถ่ายเฉย อืม แล้วมันเต้นกันที่ไหนวะ เออว่าน่าคิดอยู่ มันเต้นกันที่ไหนเอ๊ะหรือว่าตรงนี้วะ เออใช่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 เคยเห็นอยู่ในคลิปอยู่มันจะเป็นแถวนี้ เออจำได้ว่ามันเต้นแถวนี้สินะแล้วมันนั่งเก้าอี้ได้ด้วย หรือเปล่าวะ อืมหืมหืมหืม ไอ้เหี้ยตีกู โดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนแล้วมึง แต่กูจะไม่เสีย เพราะกูจะไม่สู้ อือหือ เพลงนี่ชัดเจน โอ้ ถ้าใครเห็นเสียงผมแบบนี้คือกูไม่สบายอยู่ อือหือ นี่มันงานแต่งหรืองาน งานสังสรรค์ที่อะไรวะเนี่ย มึงตีกันมั่วว่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่ายแค่กูถ่ายคลิปแค่นี้แหละเดี๋ยวกูโดน